อุ๊บ น่าจะเป็นปูนะคะ น่าจะเป็นปูกำลังหลอกให้ออกมา <laughs> ไม่ยอมออกมาสักที <laughs> หลอกยังไงก็ไม่ออกมาสักทีนะ โอ้ดึงไม่ได้เลยเกาะแน่นมากเลย ปล่อยละ ไปละไปละมาละมาละออกมาละออกมาละ ออกมาละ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  ออกมาจะมาทำไมเนี่ยทางนี้เนี่ย เอามาปิดทางแล้วเอามาปิดทางแล้วเอามาปิดทางแล้ว จะไปไหนล่ะทีนี้น่ะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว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  ปูอยู่ในกระดอง อยู่ในกระดองของหอยนะ ไปแล้ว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 